คุณกำลังถูกหลอกโดยสิ่งที่เรียกว่าชีวิตดีๆ ที่คนอื่นนิยามให้ มีบางอย่างในสังคมที่เราไม่เคยตั้งคำถาม มีวิธีคิดบางแบบที่กำลังขังคุณไว้ในชีวิตที่ไม่มีวันดีขึ้น ซีรีส์นี้จะพาคุณหลุดจากกรอบเดิมๆ ให้คุณได้เห็นความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้เหนือกว่าคนทั้งฝูง ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันควรดีกว่านี้ คุณมาถูกที่แล้ว
ความมั่นใจ จุดเริ่มที่ไม่ต้องรอใคร ถ้าคุณยังไม่เชื่อตัวเอง ไม่มีใครเชื่อคุณแน่นอน คุณเคยสงสัยไหม ทำไมคนบางคนถึงดูโดดเด่น ทั้งที่ไม่ได้เก่งที่สุด ไม่ได้รวยที่สุด และไม่ได้มีอะไรเหนือคุณเลยแม้แต่นิดเดียว คำตอบคือ เขาเชื่อตัวเอง เขามั่นใจในสิ่งที่ทำ และมั่นใจว่าเขาเลือกทางที่ใช่สำหรับตัวเองแล้ว ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ความจริงคือ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ได้ขาดความสามารถนะ แต่ขาดความมั่นใจ ลองย้อนกลับไปคิดถึงโอกาสที่คุณเคยไม่กล้า ไม่กล้าพูด ไม่กล้ายื่นมือทำ ไม่กล้าเริ่ม เพราะคุณกลัวว่า ถ้าผิดล่ะ ถ้าเขาคิดว่าฉันไม่เก่งล่ะ ถ้าเขาหัวเราะล่ะ ขณะที่คุณลังเล คนอีกคนหนึ่งก็ลงมือ ขณะที่คุณรอความพร้อม คนอีกคนก็เดินหน้า ขณะที่คุณรอให้คนอื่นเห็นค่า เขาคนนั้นกล้าประกาศคุณค่าของตัวเอง ความมั่นใจไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือทักษะที่ฝึกได้ และมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กมากๆ นั่นคือเสียงในหัวของคุณเอง คุณพูดกับตัวเองทุกวันว่าอะไร ฉันยังไม่พร้อม ฉันไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ประโยคพวกนี้ไม่ได้ทำลายความฝันของคุณหรอกนะ มันทำลายพลังข้างในคุณต่างหาก แล้วเราจะฝึกความมั่นใจได้ยังไง ผมอยากให้คุณลอง3วิธีนี้ในวันนี้เลย ข้อที่1เริ่มจากคำว่าฉันทำได้ แม้จะยังไม่เคยทำ มันเหมือนโกหกตัวเองนิดๆนะ ใช่ครับ แต่นี่คือการโปรแกรมสมองใหม่ ให้มันเริ่มเชื่อว่าคุณพร้อมจะลอง เพราะคนที่สำเร็จ ไม่ใช่คนที่รู้ก่อน แต่เป็นคนที่กล้าลองก่อน ข้อ 2 ทำเรื่องเล็กๆให้เสร็จในทุกวัน เพราะความมั่นใจไม่ได้มาจากการคิดบวก แต่มาจากการทำสำเร็จ แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม เก็บเตียง เดินให้ครบ 1,000 ก้าว อ่านหนังสือหนึ่งหน้า นั่นแหละคือชัยชนะที่สมองคุณจะจำ และมันจะบอกกับคุณว่า เห็นไหม นายทำได้ ข้อ 3 อยู่กับคนที่ไม่ดูถูกความพยายามของคุณ ความมั่นใจเหมือนเปลวไฟ ถ้าคุณอยู่กับคนที่เป่าดับ คุณจะหมดไฟโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่เติมลมให้เปลวไฟนั้นแรงขึ้น ความมั่นใจของคุณจะลุกโชติช่วงจนคุณไม่อยากหยุด สรุปอีกทีนะ ความมั่นใจคือจุดเริ่มของทุกความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีมัน ความรู้ ทักษะ โอกาสจะไม่มีความหมาย และคุณไม่ต้องรอใครให้มัน เพราะคุณสร้างมันเองได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ สุดท้ายผมอยากให้คุณหยุดถามว่า ฉันเก่งพอหรือยัง แล้วลองถามแบบใหม่ว่า วันนี้ฉันกล้าพอหรือยัง เพราะคำถามนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และมันจะเป็นก้าวแรกที่คุณไม่ต้องรอใครทั้งนั้น
เป้าหมาย รู้ชัดก่อนจะเริ่ม ชีวิตไม่พุ่ง เพราะคุณไม่รู้จะพุ่งไปไหน เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่า ชีวิตกำลังเคลื่อนไหว แต่ไม่รู้ว่าเคลื่อนไปทางไหน คุณตื่นเช้ามาทำงานทำหน้าที่ ใช้ชีวิตวนลูปแบบเดิม แต่ลึกๆในใจมันเหมือนกำลังเดินอยู่ในหมอก เหนื่อย แต่ไม่มีทิศทาง ขยัน แต่ไม่รู้ว่าขยันไปเพื่ออะไร และนี่คือสาเหตุอันดับหนึ่ง ที่ทำให้คนเก่งมากมาย ไม่ไปไหนสักที เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะเป้าหมายคือเข็มทิศ ถ้าคุณไม่มีมัน คุณก็เหมือนเรือที่ล่องลอยอยู่ในทะเล แม้จะมีลมแรง แม้จะมีเรือดี แต่คุณไม่มีวันไปถึงฝั่ง แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้เกียจ แต่เพราะพวกเขาถูกสอนให้ทำตามมากกว่าตั้งเป้า เราโตมากับคำว่า เรียนให้ดี สอบให้ผ่าน ได้งานดีๆ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่า แล้วคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน และเมื่อเราไม่ได้ถามตัวเองคำถามนี้ เราก็เลยเดินตามทางของคนอื่น โดยไม่รู้ว่าทางนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่า วิธีสร้างเป้าหมายที่ใช่เริ่มได้ง่ายกว่าที่คิด หลายคนเข้าใจผิดว่า เป้าหมายต้องยิ่งใหญ่ ต้องมีแผนเป็น10 ปี แต่จริงๆแล้ว เป้าหมายที่ดีที่สุด คือเป้าหมายที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในทุกเช้า ลองถามตัวเองแบบนี้ 1. ฉันอยากรู้สึกยังไงกับชีวิตในอีก1 ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่มีอะไร แต่รู้สึกอย่างไร คุณอยากตื่นมาแบบโล่งใจ ภูมิใจ มีความหมาย 2. ถ้าชีวิตนี้มีเวลาแค่3 ปี อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะเสียดายไปตลอด 3. คนแบบไหนที่ฉันไม่อยากกลายเป็น นี่จะช่วยตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตคุณเร็วขึ้น เป้าหมายที่ดี เท่ากับมีภาพชัดบวก มีความรู้สึกผูกพัน ไม่พอแค่เขียนว่า อยากรวย เพราะคำว่ารวยสำหรับคุณอาจต่างจากคนอื่น ถามให้ลึกว่า รวยเพื่ออะไร ถ้ารวยแล้วชีวิตจะเปลี่ยนยังไง ถ้าทำไม่สำเร็จ ฉันจะเสียดายอะไรที่สุด ยิ่งคุณตอบคำถามเหล่านี้ได้ชัด สมองของคุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางเองโดยอัตโนมัติ แล้วถ้ายังไม่รู้เป้าหมายจริงๆล่ะ ผมอยากให้คุณลองใช้วิธีเล็งก่อนยิง แปลว่า ลองเลือกหนึ่งอย่างที่คุณรู้สึกว่า อยากเริ่มที่สุด ไม่ต้องแน่ใจ 100% ก็ได้ แล้วเริ่มต้นกับมันเลย เพราะคนที่เริ่มก่อน มักเป็นคนที่ค้นพบก่อน แต่คนที่มัวแต่รอให้เป้าแน่นอน มักไม่ได้ยิงสักนัด อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับเป้าหมายของคนอื่น ถ้าคุณไม่เลือกเอง สุดท้าย สังคมจะเลือกให้คุณ เพื่อนจะเลือกให้คุณ หรือไม่ก็ความกลัวจะเป็นคนเลือกแทน อย่าปล่อยให้ชีวิตคุณเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่องของคนอื่น เพราะคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเป็นพระเอกของชีวิตตัวเอง สรุปคือ ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมาย เท่ากับใช้พลังไปวันๆ เป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้ทุกการกระทำมีพลัง อย่ารอให้เป้าหมายยิ่งใหญ่ก่อนเริ่ม เพราะความยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากความชัดเจนเล็กๆ ลองปิดตาเงียบๆแล้วถามตัวเองอีกครั้งว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพราะถ้าคุณตอบได้ คุณจะไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ แต่คุณจะใช้ชีวิตให้คุ้มจริงๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้
วินัยสร้างความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆ ไม่มีใครสำเร็จด้วยแรงฮึดครั้งเดียว แต่ทุกคนสำเร็จด้วยสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกวัน เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกมีไฟ อยากเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ตื่นเช้าขึ้นมา อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากเริ่มออกกำลังกาย อยากเก็บเงิน อยากเรียนรู้ แต่พอผ่านไป3 วัน ไฟมอด แรงฮึดหาย แล้วคุณก็กลับไปอยู่ในที่เดิม นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความฝัน แต่เพราะคุณยังไม่มีวินัย วินัยคืออะไร วินัยไม่ใช่ความเครียด วินัยไม่ใช่การฝืนใจ แต่วินัยคือความสม่ำเสมอที่คุณเลือกทำเอง แม้จะไม่ง่ายก็ตาม หลายคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ลืมไปว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของวันพิเศษ มันคือวันธรรมดาที่คุณทำในสิ่งที่ควรทำ โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าคุณออกกำลังกายวันเดียวแบบจัดเต็มได้อะไร ได้ปวดเมื่อย แต่ถ้าคุณเดินวันละ 20 นาทีทุกวันได้อะไร ได้สุขภาพจริงๆ ความสำเร็จก็เช่นกัน มันไม่ได้มาจากฮึดครั้งใหญ่ แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่คุณไม่ยอมเลิกทำ ความฝันเท่ากับ 10% แรงบันดาลใจ 90% วินัย หลายคนหลงกับความรู้สึกมีไฟ พอหมดไฟก็เลิก แล้วโทษตัวเองว่า ฉันไม่เหมาะกับมันหรอก แต่ความจริงคือ ไม่มีใครมีไฟทุกวัน แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่รอไฟ เพราะเขาเดินไปต่อแม้วันที่ไฟในใจจะริบหรี่ วิธีสร้างวินัยที่ทำได้จริงในชีวิต 1. เริ่มจากเป้าหมายที่เล็กจนไม่กล้าขี้เกียจ คุณไม่ต้องเริ่มวิ่ง 5 กิโลในวันแรก แค่ใส่รองเท้าออกจากบ้าน เดินสัก 5 นาทีก็พอ เพราะสิ่งที่คุณกำลังสร้างคือ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่คือตัวตนใหม่ 2. สร้างพื้นที่ปลอดข้ออ้าง ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือ วางมันไว้ที่หัวเตียง อย่าให้ตัวเองต้องเลือกทุกครั้ง ให้มันกลายเป็นทางเดียวที่คุณจะทำตอนนั้น 3. ใช้กฎ 2 นาที กิจกรรมไหนใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที ทำเดี๋ยวนั้นเลย ล้างจาน เก็บเตียง ตอบอีเมล เพราะนิสัยดีๆ มักเริ่มจากการไม่ผัดวันประกันพรุ่ง 4. บันทึกความก้าวหน้าแบบไม่หลอกตัวเอง แค่ขีดเครื่องหมายถูกในปฏิทิน ทุกวันที่คุณทำ มันจะสร้างพลังความต่อเนื่อง และคุณจะไม่อยากทำลายสถิติที่คุณสร้างขึ้นเอง วินัยไม่ใช่เรื่องของคนเก่ง แต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนเก่งได้จริง วินัยคือสะพานเชื่อม ระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จ คุณมีฝันได้ แต่ถ้าไม่มีวินัย ฝันนั้นก็จะยังคงอยู่ในหัวคุณไปอีก10 ปี แต่ถ้าคุณมีวินัย ทุกวันคือหนึ่งก้าวที่ใกล้ความฝันเข้าไปเรื่อยๆ อย่ารอแรงจูงใจ ให้วินัยเป็นเครื่องจักรในชีวิต แรงจูงใจเท่ากับอารมณ์ แต่วินัยเท่ากับระบบ และคนที่ชีวิตเปลี่ยนจริง คือคนที่ใช้ระบบมากกว่าอารมณ์ ไม่มีใครตื่นมารู้สึกอยากทำทุกอย่าง แต่คุณสามารถตั้งระบบให้มันเกิดขึ้นอัตโนมัติได้ คุณจะรู้สึกเหนื่อย แต่คุณจะทำ คุณจะรู้สึกเบื่อ แต่คุณจะยังเดินหน้า และสุดท้าย คุณจะเป็นคนที่คนอื่นมองว่าเขาเก่งจัง ทั้งที่ความจริงคือ คุณแค่มีวินัย สรุป วินัยคือสิ่งเล็กๆที่คุณเลือกทำแม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำมันคือพลังของความธรรมดาที่สะสมจนกลายเป็นพลังมหาศาล คนธรรมดาทุกคนเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยวินัยไม่ต้องเก่งกว่าใครแค่สม่ำเสมอมากกว่าเดิม ขอฝากไว้หนึ่งประโยคครับ ความสำเร็จไม่ใช่ของคนที่ทำได้ดีในบางครั้งแต่เป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ในทุกครั้งที่รู้สึกขี้เกียจ เวลาใช้เหมือนทองคำไม่ใช่เหรียญบาท คนธรรมดาก็รวยได้ถ้าไม่ปล่อยเวลาไปฟรีๆ ลองมองนาฬิกาตอนนี้สิครับ มันกำลังเดินอยู่ และคุณกำลังใช้มันอยู่ แต่คำถามคือ คุณกำลังใช้เวลาหรือแค่ปล่อยเวลาให้ไหลผ่านไป เวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่ทุกคนบนโลกมีเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย เรียนจบสูงหรือไม่เคยเรียน อยู่เมืองไทยหรืออยู่อีกฟากโลก คุณมีเวลาวันละ 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนใช้เวลาแล้วชีวิตพุ่ง ในขณะที่บางคนใช้เวลาแล้วชีวิตวนลูป คำตอบง่ายมาก เพราะคนกลุ่มแรกให้คุณค่ากับเวลา ส่วนคนกลุ่มหลังใช้เวลาเหมือนเหรียญบาท ลองคิดแบบนี้นะครับ ถ้ามีคนให้คุณทองคำแท่งหนึ่งชิ้น คุณจะเอาไปวางทิ้งไว้เฉยๆไหม คุณคงไม่ใช่แน่นอน แต่เชื่อไหม เวลาของคุณมีค่ากว่าทองคำ เพราะทองหายยังหาใหม่ได้ แต่เวลาไม่มีวันย้อนกลับ แล้วคุณใช้เวลากับอะไรอยู่ทุกวัน ใช้ไปกับโซเชียลเท่าไหร่ ใช้ไปกับการนั่งคิดวนๆกับอดีต ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่ได้พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายเลย ไม่ผิดถ้าคุณอยากพัก ไม่ผิดถ้าคุณอยากบันเทิง แต่มันจะเริ่มผิดเมื่อคุณเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีความหมาย ทุกวันวันละนิด โดยไม่รู้ตัว คนรวยซื้อเวลา คนธรรมดาขายเวลา คุณรู้ไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เขาคิดถึงมูลค่าของเวลาทุกวินาที พวกเขาไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แต่เขาเลือกงานที่เหมาะกับเวลาแต่ละช่วง งานไหนสำคัญจริง งานไหนควรตัดทิ้ง งานไหนควรให้คนอื่นทำแทน พวกเขาไม่ใช่แค่ยุ่ง แต่พวกเขาจัดการเวลาเหมือนจัดพอร์ตลงทุน วิธีเปลี่ยนเวลาธรรมดาให้กลายเป็นทรัพย์สิน 1. เขียนสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน หยุดใช้ชีวิตแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เริ่มใส่เวลาให้กับสิ่งที่พาคุณไปไกลในระยะยาว อ่านวันละนิด ออกกำลังกาย 15 นาที คุยกับคนที่จุดประกายไอเดีย สิ่งเล็กๆเหล่านี้ไม่เร่งด่วน แต่เปลี่ยนชีวิต 2. จับเวลาสิ่งที่คุณทำ เริ่มง่ายๆ ด้วยการใช้แอปจับเวลา คุณจะตกใจว่าคุณเสียเวลากับบางอย่างมากเกินไป และคุณไม่ได้ยุ่งอย่างที่คุณคิด 3. จัดเวลาหยุดพักแบบมีคุณภาพ หยุดพักไม่ได้แปลว่าเอาเวลาไปหมดกับ TikTok หรือ Netflix แต่คือการพักแบบเติมพลัง อ่านหนังสือดีๆ เดินเงียบๆ อยู่กับตัวเอง หรือแค่หายใจลึกๆ แล้วรู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ 4. ตั้งคำถามกับตัวเองทุกเช้าว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉัน ฉันจะใช้เวลาแบบที่กำลังจะใช้อยู่นี่ไหม คำถามนี้จะเปลี่ยนมุมมอง ให้คุณหยุดเสียเวลากับเรื่องไม่สำคัญ อย่าให้เวลาของคุณกลายเป็นของฟรี ถ้าคุณไม่รู้คุณค่าของมัน คนอื่นจะเข้ามาใช้มันแทนคุณ ให้คุณทำงานแทน ให้คุณเลื่อนแชทแทน ให้คุณดูชีวิตคนอื่นจนลืมใช้ชีวิตตัวเอง แต่เมื่อคุณเห็นคุณค่าของเวลา คุณจะเลือกคน เลือกงาน และเลือกเส้นทางชีวิตได้อย่างเด็ดขาดขึ้นทุกวัน สรุป เวลา เท่ากับทองคำที่หายแล้วไม่มีวันได้คืน ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ใครขยันที่สุด แต่อยู่ที่ใครใช้เวลาอย่างฉลาดที่สุด คุณเริ่มเปลี่ยนชีวิตได้ทันที ด้วยการจัดการเวลาแทนที่จะปล่อยมันไปวันๆ ในแต่ละวัน คุณอาจมีเรื่องมากมายที่ควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควบคุมได้ คือ จัดใช้เวลาอย่างไร และคำตอบของคุณวันนี้ จะกลายเป็นคุณภาพชีวิตของคุณอีก1 ปีข้างหน้าครับ
คนรอบตัวเลือกให้เหมือนเลือกอนาคต แค่เปลี่ยนวง ชีวิตคุณก็เปลี่ยน คุณอาจเคยได้ยินคำพูดนี้หลายครั้ง คุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณอยู่ด้วยมากที่สุด แต่คุณเคยหยุดคิดจริงๆไหมครับ ว่าคนที่คุณใช้เวลาด้วยทุกวัน เขาพาคุณโตขึ้น หรือวนอยู่ที่เดิม เพราะคนรอบตัวไม่ใช่แค่คนที่คุยด้วยแต่คือคนที่คอยสะกดจิตคุณโดยไม่รู้ตัว จากคำพูด จากพฤติกรรม จากทัศนคติ ลองนึกถึงเพื่อนที่อยู่กับคุณบ่อยๆ เขาบ่นเรื่องอะไรบ่อยที่สุด เขาดูถูกหรือส่งเสริมคุณ เขาพูดถึงอนาคตหรืออดีต คำตอบของ3ข้อนี้จะเฉลยทิศทางชีวิตที่คุณกำลังจะเดินตาม ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่กล้าเปลี่ยนวง เพราะความสัมพันธ์เท่ากับความคุ้นเคย แม้จะรู้ว่าเพื่อนบางคนพาเราลงเหว แต่เรายังทนอยู่ เพราะกลัวเหงา กลัวไม่มีใคร กลัวโดนว่าเปลี่ยนไป แต่จงจำไว้ คนที่รักคุณจริงจะไม่ลากคุณลง และคนที่พาคุณโตอาจไม่สบายเหมือนเพื่อนเก่า แต่เขาคือคนที่คุณควรอยู่ใกล้มากที่สุด คนรอบตัวที่ควรมีในชีวิต 1. คนที่กล้าพูดความจริงกับคุณ ไม่ใช่คนที่ชมทุกอย่าง แต่คือคนที่ดึงคุณกลับมาเวลาเริ่มหลงทิศ เพราะความจริงที่เจ็บยังดีกว่าคำปลอบใจปลอมๆที่ทำให้คุณหลงทาง 2. คนที่มีพลังเวลาอยู่ใกล้ คุณเคยรู้สึกไหม แค่คุยกับบางคนคุณก็อยากเริ่มทำอะไรดีๆ เขาไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรวย แค่พลังของเขาทำให้คุณอยากพัฒนาตนเองมากขึ้นทุกครั้งที่เจอ 3. คนที่ดีกว่าคุณในบางด้าน ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบ แต่เพื่อเตือนใจว่ายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ คนเหล่านี้จะผลักคุณออกจากคอมฟอร์ตโซนโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย คนบางคนมีค่าแค่ระยะทาง ใช่ครับ คุณไม่จำเป็นต้องตัดใครออก แต่คุณสามารถวางระยะห่างได้ ห่างจากคนขี้บ่น ห่างจากคนที่ดูถูก ห่างจากคนที่ไม่อยากให้คุณดีขึ้น ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องประกาศ แค่ค่อยๆถอย แล้วหันหน้าเข้าสู่วงใหม่ ที่เติมพลังให้คุณจริงๆ แล้วถ้าคุณยังไม่มีวงใหม่ล่ะ สร้างมันขึ้นมาครับ คุณเริ่มได้ด้วยการเปลี่ยนสิ่งที่เสพทุกวัน เลิกดูคอนเทนต์ไร้สาระ เลิกแชร์คำบ่น เริ่มติดตามคนที่คุณอยากเป็นแบบเขา ในยุคนี้การสร้างวงล้อมใหม่ เริ่มจากมือถือในมือนี่เอง ความสัมพันธ์ที่ดีเท่ากับแรงผลักดันล่องหน บางครั้งคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าชีวิตคุณกำลังดีขึ้น เพราะคุณอยู่ใกล้คนที่คิดบวกแบบมีเหตุผล คนที่ใช้คำว่าทำได้ แทนคำว่าช่างมันเถอะ คนที่ใช้ชีวิตเหมือนมีความหวังอยู่เสมอ สรุป คนรอบตัวที่คุณอยู่ด้วยทุกวันเท่ากับอนาคตของคุณ ถ้าอยากโต ต้องกล้าเปลี่ยนวง ถ้าอยากมีพลัง ต้องอยู่ใกล้คนที่ดึงคุณขึ้น และถ้าไม่มีวงที่ใช่ คุณสร้างมันเองได้ คนสำเร็จไม่เคยสำเร็จคนเดียว เขามีเครือข่าย มีที่ปรึกษา มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ และที่สำคัญ เขาเลือกวงให้เหมือนเลือกเส้นทางชีวิต ผมขอทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ ถ้าคุณใช้เวลาอยู่กับคนที่กลัวเปลี่ยน อีก5 ปีข้างหน้า คุณจะยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณใช้เวลาอยู่กับคนที่กล้าฝัน และกล้าทำ อีก5 ปีข้างหน้า คุณจะไม่เชื่อตัวเองเลยว่า คุณมาไกลแค่ไหนแล้ว
ลงมือก่อนชีวิตถึงจะเปลี่ยน คิดมาเป็นปีแต่ยังไม่เริ่ม เท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแผนที่ดีที่สุด แต่มักเกิดจากการเริ่มแบบไม่สมบูรณ์นี่แหละ ทุกคนมีไอเดียดีๆ อยู่เต็มหัว แต่มีไม่กี่คนที่ยอมลุกขึ้นมาลอง คนทั่วไปมัวแต่คิดซ้ำๆว่าต้องพร้อมก่อน ต้องรู้ให้หมดก่อน ต้องเก่งก่อน สุดท้ายเลยไม่ได้เริ่มสักที โลกนี้ไม่ได้รอให้คุณพร้อม โลกเคลื่อนไปกับคนที่ลงมือก่อน แล้วค่อยๆเรียนรู้ระหว่างทาง ลองย้อนดูชีวิตคุณ มีเรื่องอะไรที่คุณอยากเริ่มมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มสักที ธุรกิจเล็กๆ ที่คิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว คอร์สเรียนออนไลน์ที่กด bookmark ไว้ แผนพัฒนาตัวเองที่เขียนไว้ในสมุด แต่ไม่เคยเปิดดูอีกเลย ทำไมเราชอบรอความพร้อม เพราะสมองเรากลัวความไม่แน่นอน มันเลยพยายามบอกเราว่า เดี๋ยวค่อยเริ่มพรุ่งนี้ ศึกษาก่อนอีกหน่อย ยังไม่เก่งพอ เดี๋ยวเสียหน้า แต่รู้ไหมว่า ความรู้สึกยังไม่พร้อม จะตามหลอกหลอนคุณตลอดชีวิต จนกว่าคุณจะกล้าทำทั้งที่ยังไม่พร้อม ลองคิดแบบนี้ เด็กหัดเดิน เขาไม่เคยคิดว่าขาแข็งแรงพอหรือยังนะ เขาแค่ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก จนวันหนึ่งเขาก็เดินได้เอง แต่ผู้ใหญ่กลับมัวแต่รอให้มั่นใจ 100% ก่อน จะทำอะไรสักอย่าง แล้วชีวิตก็ไม่ไปไหนสักที สมบูรณ์แบบเท่ากับข้ออ้างของคนไม่เริ่ม บางคนบอกว่า ผมแค่รอให้มันดีพอก่อน แต่จริงๆแล้ว เขาแค่กลัว กลัวผิดพลาด กลัวถูกวิจารณ์ กลัวว่าทำแล้วจะไม่สมบูรณ์ แต่ความจริงคือ สิ่งที่ไม่สมบูรณ์ในวันนี้ ยังดีกว่าสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงตลอดไป วิธีคิดของคนที่ลงมือก่อน 1. ทำก่อนแล้วค่อยปรับ ไม่ต้องให้เป๊ะตั้งแต่เริ่ม แค่เริ่มแล้วค่อยพัฒนา เหมือนวาดรูปดินสอ แล้วค่อยตัดเส้นทีหลัง 2. คิดเล็ก เริ่มเล็ก ไม่ต้องเริ่มใหญ่ เริ่มจากวันละ10 นาที เริ่มจากขายให้เพื่อน3 คน เริ่มจากอัดคลิปสั้นๆ1 นาที 3. วัดผลจากการลงมือไม่ใช่ความรู้สึก ถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันทำอะไรเพิ่มไปแล้วบ้าง ไม่ใช่ วันนี้ฉันรู้สึกพร้อมแค่ไหน ตัวอย่างจริงจากคนธรรมดา คนที่เริ่มขายของออนไลน์ ทั้งที่ไม่รู้จะโพสต์อะไร คนที่อัดคลิปแรกลง TikTok ทั้งที่กลัวโดนล้อ คนที่เปิดพอดแคสต์ ทั้งที่ไม่รู้จะมีใครฟังไหม คนเหล่านี้ต่างกลัวเหมือนคุณ แต่พวกเขาเลือกลงมือแทนที่จะคิดวน และตอนนี้หลายคนมีรายได้เสริม มีชื่อเสียงเฉพาะทาง บางคนกลายเป็นคนที่คนอื่นยอมจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้จากเขา คุณไม่ต้องเก่งก่อน แต่ต้องเริ่มก่อน ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ล้วนเคยเริ่มจากศูนย์ เริ่มแบบไม่มั่นใจ เริ่มแบบงงๆ แต่พวกเขาเชื่อว่า ความชัดเจนจะมาหลังจากที่ลงมือ ไม่ใช่ก่อนหน้านั้น ถ้าตอนนี้คุณยังลังเลอยู่ ผมขอให้คุณลองเริ่มอะไรเล็กๆภายในวันนี้ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอให้ไฟแรง ไม่ต้องรอให้มีเวลา เพราะ1ก้าวเล็กๆวันนี้ อาจกลายเป็น100ก้าวในอีก3เดือนข้างหน้า แต่ถ้าคุณยังไม่เริ่มเลย อีก3เดือนข้างหน้า คุณยังอยู่ที่เดิม สรุป เลิกหลอกตัวเองว่าต้องพร้อมก่อน เริ่มจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ ลงมือแม้ยังไม่เก่ง ทำก่อนแล้วค่อยพัฒนา ไม่มีอะไรแย่ไปกว่า ไม่ได้เริ่มเลย ผมขอฝากไว้สั้นๆ โลกไม่เคยให้รางวัลกับคนที่คิดดีแต่ไม่ได้ทำ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ จงเปลี่ยนวันนี้ด้วยการเริ่มทำทันทีแม้จะยังไม่พร้อม การลงมือทำสำเร็จจริงเริ่มที่ทำจริง ทุกอย่างที่คุณรู้ไม่มีค่าถ้าคุณไม่ลงมือ คุณรู้อะไรไหมครับ ทุกครั้งที่คุณดูคลิปพัฒนาตนเอง อ่านหนังสือพัฒนาชีวิต หรือฟังคนสำเร็จเล่าเรื่องราวแรงบันดาลใจ สมองคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังเดินหน้า แต่ในความจริง คุณแค่นั่งอยู่เฉยๆ นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดของคนยุคนี้ กับดักของความรู้ คุณเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ จดโน้ตลงสมุด หวังว่าสักวันจะได้ใช้มัน แต่คุณไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รู้มาก โลกให้รางวัลกับคนที่ลงมือมาก ลองคิดตามผมอย่างนี้ครับ ถ้าคุณรู้เทคนิคพูดในที่สาธารณะ100วิธี แต่ไม่เคยพูดต่อหน้าคนจริงๆ แม้แต่ครั้งเดียว กับอีกคนหนึ่งที่รู้แค่3วิธี แล้วเขาลงมือไปพูดทุกวัน คุณคิดว่าใครจะเก่งกว่ากัน คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว ในเกมของชีวิตไม่ใช่คนรู้เยอะที่ชนะ แต่เป็นคนทำบ่อยต่างหาก นี่คืออีกหนึ่งกับดักใหญ่ของคนที่อยากเปลี่ยนชีวิต เดี๋ยวก่อน รอพร้อมก่อน คำนี้ฟังดูปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันคือคำสาปที่ขังคุณไว้ในที่เดิมนานหลายปี เพราะความพร้อมไม่เคยมาตรงเวลา มันมาหลังการลงมือเสมอ คุณไม่รู้ว่าวิ่งได้ไกลแค่ไหน จนกว่าคุณจะลุกขึ้นวิ่ง คุณไม่รู้ว่าพูดเก่งแค่ไหน จนกว่าคุณจะยอมออกเสียงครั้งแรก และคุณจะไม่มีวันสำเร็จ ถ้าคุณยังไม่ยอมเริ่มทำ ความรู้จริงคือความรู้ที่ใช้ได้จริง ในทุกๆวันที่คุณลงมือ แม้จะทำผิด แม้จะเจ็บ แม้จะเฟล คุณได้บางอย่างกลับมาเสมอ มันคือประสบการณ์ และประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด ที่ไม่มีใครสอนได้ ลองสังเกตดูคนที่คุณนับถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก ศิลปินระดับตำนาน หรือใครก็ตามที่สร้างชื่อให้ตัวเองได้ คุณคิดว่าพวกเขาอ่านหนังสือเฉยๆหรือเปล่า เปล่าครับ พวกเขาทำ ทำผิด ทำใหม่ ทำต่อ ทำจริง ความกล้าสำคัญกว่าความรู้ ทุกการลงมือต้องใช้ความกล้า แต่ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ คุณไม่ต้องมั่นใจ 100% ถึงจะเริ่มได้ แม้คุณกลัว แม้คุณไม่แน่ใจ แม้คุณคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ก็ขอแค่คุณยอมเริ่มแบบที่เป็นอยู่ แบบไม่สมบูรณ์ แบบงงๆ แบบที่ยังไม่พร้อม เพราะเมื่อคุณเริ่มทำ คุณจะค่อยๆเป็นคนที่พร้อมเอง เริ่มตรงไหนก็ได้ ขอแค่เริ่มจริง วันนี้คุณอาจจะยังไม่รู้จะเริ่มจากอะไร แต่เชื่อผมครับ ถ้าคุณเลือกแล้วลงมือ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบที่คุณไม่คาดคิด อย่ารอให้สมบูรณ์ อย่ารอให้รู้เยอะ อย่ารอให้มั่นใจ 100% แค่เริ่ม เดี๋ยวที่เหลือมันจะมาเอง คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขาแน่ใจที่สุด แต่เพราะเขากล้าทำที่สุด คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ คืนนี้ คุณจะเป็นคนที่ฟังอีกตอนแล้วนอนต่อ หรือคุณจะเป็นคนที่ลุกขึ้นแล้วทำบางอย่างเลยตอนนี้ คุณเลือกได้ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนตามทางที่คุณเลือก